เจ็บหนัก เจ็บหนักเลยตรงนี้ จะหมดหรือเปล่าในวันนี้ โอ้ยพันสองโอ้แล้วแค่ scatter เข้าต่อด้วย โอ้โหสุดจัดแล้วว่ะ โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาเจอในคลิปแล้วนะกับสวีทโบนันซ่านะ เรียกทุนที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคุณนะเออไปเริ่มเริ่มไป bet ห้าสิบสองจุดห้าสิบสตางค์ไปเลยแล้วกันนะคุณนะ มาดูซิว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่านะนะมาหมุนให้เข้าอีกแล้วนะคุณนะช่วงนี้ การที่เราแบบหมุนเองแล้วเข้าเนี่ยมันคุ้มกว่าการซื้อแล้วนะคุณนะรู้กันไหมเอ่ย ว่าการที่เราหมุนเองเนี่ยมันคุ้มกว่าการการที่เราแบบ ซื้อแล้วมันจะแตกแล้วนะคุณนะช่วงนี้ซื้อแล้วไม่แตกเลยนะโหที่สังเกตมานะคุณนะแต่วันนี้ลองมาหมุนดูว่าจะแตกหรือเปล่านะคุณมารอรับชมกันเลยนะคุณนะ ก็แตกจากพันสองพันก็ถือว่าดีแล้วนะคุณนะเออ ดีกว่าไม่ให้มันร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะเออ มามาชมกันที่เกมเลยดีกว่าเพื่อนนะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะแบบตามอยากจะเล่นนะนะทิ้งลิงก์ให้นะเออแล้วก็สำหรับใครที่อยากแบบ อยากจะกดติดตามก็เชิญได้นะคุณนะอันนี้ชักชวนเลยอันนี้แนะนำเลยแนะนำให้กดติดตามไว้เลยนะนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะเออ อืมมาเดี๋ยวองุ่นสวยโอ้โหนึกว่าจะไหลต่อให้มามาโอ้โห แตงโมโอ้โหแอปเปิลว่ะ แตงโมไปก่อนแอปเปิลนะเมื่อกี้นะพูดช้าไปหน่อยขออภัยด้วยเด้อเด้อมาเอ้ย อาจจะไวๆหน่อยนะคนนะเพราะว่านาคินเปิดเทอร์โบนะครับผมนะเออ ไป โอ้โห การที่เปิดแบบนี้นะ ไม่รู้ว่ามันมีโอกาสเกี่ยวหรือเปล่านะนะแต่ที่นาคินเล่นสวิตโบนันซ่ามาเนี่ยมันแบบ จะเปิดไม่เปิดมันมันแล้วแต่จังหวะว่ะมันจะเข้าไม่เข้าอ่ะทุกคนนะมันแล้วแต่จังหวะมากกว่านะผมดูจากทรงแล้วมันดูแบบ มันแล้วแต่จังหวะจริงๆอ่ะแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะทุกคนนะมันไม่เกี่ยวแบบเฮ้ยมันจะแบบจะหมุนแบบ ยังไงอะจะหมุนเทอร์โบหรือว่าไม่หมุนเทอร์โบมันก็ไม่ต่างกันหรอกผมว่านะจังหวะไหนที่มันเข้ามันก็เข้าเองนะคนนะเออ เออสวยโอ้โหสวยดีเงี้ยไหลลูกเต๋าแบบโอ้โหสวยม่วงโอ้โหมะม่วงจะต่อให้ ม่วงนะไม่ใช่มะม่วงนะคนนะเออ อืมเออย้ำเข้าไปน้องย้ำเข้าไปโอ้โห เจ็บหนักเจ็บหนักเลยดอกนี้ จะหมดหรือเปล่าในวันนี้ โอ้ยพันสองโอ้แล้วแค่ scatter เข้าต่อด้วยโอ้โหสุดจัดแล้วว่ะ ฉลองไปทีนึงครับผมจังหวะนี้นะคุณนะพันสี่สิบสองบาทนะคุณนะแตกนอกไปก่อนนะคุณนะโอ้โหแล้วหัวใจอย่างเยอะเมื่อกี้เห็นปะ แล้วโคตรสวยอะแล้วเข้าให้ดีให้เข้าให้พร้อมอย่างนี้ต้องแตกแล้วมั้งโอ้โหวางหมุนคนต่อนะน้ำม่วงต่อให้อีกทีแล้วมันถึงแน่ แต่มันไม่ต่อให้ไงทุกคนนะโอ้โหเสียดายจัด เฮ้ยเอาดี เฮ้ยน้อง โอ้โห สองหมุนเออ เออ ไม่ไม่ไม่สุดท้ายโอ้โหเกินไปหรือเปล่าแล้วเขาฟรี bet หกสิบสองบาทเลยนะเว้ยเฮ้ยมึงโอ้โห
ไม่ได้แดกกูหรอก
เจ็บใจจัดเลย โอ้อะไรวะน่าเข้าฟรีให้เลยนะเว้ยแล้วแบบแตกเงี้ยแบบ ยัดหน้าไปทีนึงโอ้โหเสีย เสีย feel feel จัดเลยอ่ะเพื่อนมันเข้าแล้วมันไม่แตกให้อ่ะคนนะ โอ้อะไรวะน่า ก็ถ้าคนไหนสนใจที่ อยากจะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะคนนะโอ้โหท้อจัดเลยวันนี้ท้อจัดท้อจริง ท้อจัดท้อจริงแบบเข้าแล้วแบบไม่แตกแล้ว bet หนักด้วยเดี๋ยวประเด็นอ่ะ ถ้าไม่สนใจตอนนี้ bet ร้อยแล้วไม่ไหวว่ะ มาดิแตกน้อยโอ้โห เออ เออ มาดิ มาหน่อยมาหน่อยดิครับเออ เออ ถ้ามันไม่เข้าให้นาคีก็ต้องเลิกก่อนนะผมนะไม่ไม่งั้นนี่มันไม่จ่ายแน่นอนดูจากทรงละ มันไม่น่าจะจ่ายแล้วนะคุณนะ ถ้ามันเข้าให้แล้วมันไม่แตกให้อย่างเงี้ย โอเคก็พอแค่นี้ดีกว่านะคุณนะอ๋อสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาก่อนนะผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ